ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม เรือเดินเครื่องออนสตินยันแมนซิตี้ยื่นซื้อไรซ์อย่างเป็นทางการแล้ว เดวิดออนสตินนักข่าวดังจากค่าย The Athletic คอนเฟิร์มนะครับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการแล้วในการขอซื้อตัวดีแคลนไลซ์ขณะที่ฟาบริซิโอโรมาโนรวมเสริมว่าอาร์เซนอลพร้อม bid ราคาไม่มีท้อแหละครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้รับข้อเสนอขอซื้อตัวดีแคลนไลซ์กองกลางกัปตันทีมคนเก่งจากแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างเป็นทางการเรียบร้อยตามการรายงานจากเดวิดออนสตินผู้สื่อข่าวลูกหนังคนดังจาก The Athletic โดยออนสตินเผยผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวว่าข้อเสนอรอบแรกจากเรือใบสีฟ้าเป็นจำนวนเงิน แปดสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สามพันห้าร้อยยี่สิบ ล้านบาทบวกกับโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีก สิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาทโดยแตกต่างเล็กน้อยจากข้อเสนอรอบสองของอาร์เซนอลที่ยื่นไปและถูกขุนค้อนปัดทิ้งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วซึ่งเป็นข้อเสนอเงิน เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ สามพันสามร้อย ล้านบาทบวกกับโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีก สิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ หกร้อยหกสิบ ล้านบาทหลังจากนั้นไม่นานฟาบริซิโอโรมาโนอีกหนึ่งผู้สื่อข่าวแวดวงตลาดซื้อขายนักเตะที่น่าเชื่อถือก็รายงานในทิศทางเดียวกันพร้อมกับเสริมว่าไอ้ปืนใหญ่ไม่ยอมแพ้แน่นอนและจะมีการยื่นข้อเสนออีกรอบเพื่อตอบโต้เรือใบสีฟ้านะครับถึงแม้จะโดนเวสต์แฮมเมินมาแล้วถึงสองรอบก็ตาม บาเยิร์นพร้อมให้แจ็คเมาส์ในราคาที่ถูกกว่าแมนยูยื่น บาเยิร์นมิวนิกเตรียมสบช่องหลังจากที่ดีลระหว่างเมสันเมาท์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดล่มลงโดยที่เสือใต้เริ่มขยับเท้าเข้าหานักเตะแล้วเมสันเมาท์มิดฟิลด์ตุรกีทีมชาติอังกฤษถูกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามล่าตัวอย่างหนักในช่วงซัมเมอร์นี้โดยที่ปีศาจแดงได้ยื่นข้อเสนอแก่เชลซีถึงสามครั้งแต่ถูกปฏิเสธกลับมาทั้งหมดซึ่งข้อเสนอสุดท้ายที่ Red Devils ยื่นไปคือมูลค่า ห้าสิบ ล้านปอนด์บวกกับ add-on อีก ห้า ล้านปอนด์แต่ก็ยังโดนทางเชลซีปฏิเสธนะครับและทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ยืนกรานที่จะไม่เพิ่มตัวเลขที่สิงโตน้ำเงินครามต้องการเพราะพวกเขาเชื่อว่าค่าตัวของเชลซีตั้งไว้ หกสิบห้า ล้านปอนด์สูงเกินไปและอาจจะเบนเข็มไปหามอยเซสไกเซโดกองกลางของไบรตันแทนล่ะครับจากเรื่องดังกล่าวทำให้อีกหนึ่งสโมสรที่มีโอกาสคว้าตัวนักเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีโดยที่เดอะการ์เดียนสื่อของเมืองผู้ดีเผยว่าบาเยิร์นมิวนิกวางแผนจะคว้าตัวเมสันเมาท์มาเล่นในถิ่นอาริอันส์อารีนาซึ่งมีโทมัสทูเคิลอดีตกุนซือของสิงห์บลูส์เป็นเทรนเนอร์อยู่ที่นั่นล่ะครับขณะที่สื่อดังกล่าวบอกว่าเชลซีมีแนวโน้มที่จะยอมรับข้อเสนอจากทีมอื่นนอกลีกอังกฤษในค่าตัวที่ต่ำกว่าเพราะไม่อยากปล่อยนักเตะของตัวเองไปให้กับทีมคู่แข่งในลีกโดยตรงนะครับ แฟนเรือเฮแมนซิตี้ตกลงสัญญากวาดิโอนเรียบร้อย ฟาบริซิโอ โรมาโน่เหยี่ยวข่าวลูกหนังคนดังคอนเฟิร์มแมนเชสเตอร์ซิตี้กับยอสโก กวาดิโอนตกลงสัญญาส่วนตัวกันได้แล้วด่านต่อไปคือเรือใบสีฟ้ากับแอร์แบลไรซิกจำเป็นต้องคุยเรื่องค่าตัวซึ่งสโมสรดังจากเมืองเบียร์ตั้งราคาไว้สูงทีเดียวแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมทริปเปิลแชมป์จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษตกลงเงื่อนไขสัญญาส่วนตัวกับยอสโก กวาดิโอนเซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งจากแอร์แบลไรซิกได้เป็นที่เรียบร้อยตามการรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวแวดวงตลาดซื้อขายนักเตะที่น่าเชื่อถือนะครับประกันหลังทีมชาติโครเอเชียในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีมีข่าวเกี่ยวโยงกับแมนเชสเตอร์ซิตี้มานานแล้วและล่าสุดดูเหมือนเรือใบสีฟ้ากำลังขยับเข้าใกล้กันได้ตัวนักเตะรายนี้โดยที่โรมาโน่คอนเฟิร์มผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวว่าแมนซิตี้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับกวาดิโอนได้แล้วซึ่งเป็นนักเตะที่กุนซือเป๊ปกวาดิโอล่ายกย่องเขาเป็นอย่างมากแหละครับนอกจากนี้โรมาโน่เสริมว่าทั้งสองสโมสรเตรียมที่จะเปิดโต๊ะเจรจากันโดยไลป์ซิกยังคงอยากจะเก็บกวาดิโอนไว้กับทีมต่อและจะไม่ยอมขายในราคาที่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านยูโรหรือประมาณ สามพันแปดร้อย ล้านบาทเพราะพวกเขาอยากทำให้กวาดิโอนกลายเป็นกองหลังที่ค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับ ไม่กลัวเรื่องราคาเชลซีพร้อมทุ่มซื้อโอซิมเฮน มาซิโม มาเรียเนลล่ากูรูของสกายสปอร์ตอิตาเลียเผยว่าเชลซีพร้อมจะสู้ค่าตัวของวิกเตอร์โอซิมเฮนกองหน้าตัวเก่งของนาโปลีในขณะที่สเปอร์ก็พร้อมร่วมวงแย่งตัวเช่นเดียวกันหากพวกเขาเสียแฮร์รี่เคนนะครับแม้ว่าที่ผ่านมาออเรลิโอ เดลาเรนติสจะออกมาพูดเสมอว่าไม่คิดจะปล่อยดาวยิงทีมชาติไนจีเรียออกจากทีมแต่ก็ไม่ปิดโอกาสขายเช่นกันหากได้รับข้อเสนอที่ยากจะปฏิเสธจากรายงานของนักข่าวแห่งสกายอิตาเลียเผยว่าทางสิงห์บลูส์ไม่กลัวเรื่องราคาของวิกเตอร์โอซิมเฮนที่เผยว่ามีรายงานสูงถึงระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโรในขณะที่ทีมต้องการกองหน้าตัวเป้าคนใหม่เข้ามาเสริมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ขณะเดียวกันสเปอร์เองก็จับตาดูสถานการณ์อยู่เช่นกันในขณะที่อนาคตของแฮร์รี่เคนกองหน้าตัวเก่งก็ยังอยู่ในความไม่แน่นอนเช่นเดียวกันนะครับรวมถึงปารีสแซงต์แชร์กแมงที่มีรายงานว่าให้ความสนใจในตัวโอซิมเฮนเช่นกันล่ะครับทางนี้วิกเตอร์โอซิมเฮนทำไปแล้ว ยี่สิบหก ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์จากการลงสนาม สามสิบสอง เกมในกัลโช่เซเรียอิตาลีฤดูกาลที่ผ่านมาช่วยให้ทีมคว้าสกูเดโตมาครองได้อย่างยิ่งใหญ่นะครับ ซาอุฟีเวอร์โรมาโนเผยฟิมิโนกำลังเจรจาซบอัลอาลี ฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวชาวอิตาเลียนระบุโรเบโตฟิมิโนกำลังคุยกับอัลอาลีหลังจากเจ้าตัวกำลังจะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลโดยที่ทางอัลอาลีเตรียมขั้นตอนการตรวจร่างกายรอแล้วแหละครับโรเบโตฟิมิโนกองหน้าชาวบราซิเลียนกำลังเจรจากับสโมสรอัลอาลีทีมดังจากลีกสูงสุดของซาอุดิอาระเบียเกี่ยวกับการย้ายไปเล่นที่นั่นตามการเปิดเผยของฟาบริซิโอโรมาโน นักข่าวคนดังแห่งวงการตลาดซื้อขายนักเตะนะครับฟิมิโนจะหมดสัญญากับลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้และตัดสินใจไปแล้วว่าจะไม่ต่อสัญญาทำให้เขาสามารถย้ายทีมได้แบบไร้ค่าตัวในเร็วๆนี้ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวมีข่าวกับบาร์เซโลนาอย่างหนักก่อนที่กระแสข่าวจะเงียบลงไปนะครับโรมาโน่บอกด้วยว่าตอนนี้อัลอาลีกำลังรอให้ฟิมิโน่ตัดสินใจในขั้นตอนสุดท้ายโดยที่พวกเขาตระเตรียมขั้นตอนการตรวจร่างกายเอาไว้ล่วงหน้าแล้วเพื่อจะได้รับคำตอบในทางที่ดีจากแข้งวัย สามสิบเอ็ด ปีภายในสัปดาห์นี้แหละครับ จับตานักข่าวดังเผยเคนเลือกซบเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก งานนี้อกหักกันเป็นแถวเพราะล่าสุดมีข่าวว่าแฮร์รี่เคนยอดดาวยิงจากท็อตแนมฮอตสเปอร์เลือกแล้วอยากย้ายไปเล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิกขณะที่เสือใต้ดูมั่นใจปิดดีลในราคาไม่ถึงหนึ่งร้อยล้านยูโรแฮร์รี่เคนกองหน้าคนเก่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์ตัดสินใจจะย้ายไปร่วมทีมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกยอดสโมสรในศึกลูกหนังบุนเดสลีกาเยอรมันในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการรายงานจากฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กนักข่าวดังสายลูกหนังเมืองเบียร์จากสกายเยอรมันแหละครับโดยบาเยิร์นเป็นหนึ่งในบรรดาสโมสรระดับท็อปของยุโรปที่อยากได้ตัวแฮร์รี่เคนพร้อมกับมองดาวยิงรายนี้เป็นเป้าหมายหลักในการเสริมแนวรุกนะครับและล่าสุดแพทเทนเบิร์กก็รายงานผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวว่ากัปตันทีมชาติอังกฤษในวัย ยี่สิบเก้า ปีได้ส่งสัญญาณบอกบาเยิร์นแล้วว่าอาริอันส์อารีนาคือจุดหมายปลายทางที่ตนต้องการแหละครับนอกจากนี้เพลเทนเบิร์กระบุด้วยว่าถึงแม้ไม่ใช่ดีลที่ง่ายแต่บรรดาผู้บริหารระดับสูงของบาเยิร์นมีแผนจะเดินหน้าลุยคว้าตัวเคนและมีความมั่นใจจะปิดดีลได้ในราคาที่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านยูโรหรือประมาณ สามพันแปดร้อย ล้านบาทนะครับ สนับสนุนคนคอบอลง่ายๆด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดขอบคุณเสร็จแล้วมาคอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ